เริ่มจากภายนอกก่อนเลยตัว RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาในแนวทางดีไซน์ที่ดูแข็งแรงมีเส้นสายเหลี่ยมให้ความรู้สึกบึกบึนมากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี และกรอบไฟ Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยด้านหน้าให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคง มีหน้ากระจังลายใหม่เส้นฝากระโปรงคมจัดด้านข้างมีเส้นตัวถังแข็งแรงเชื่อมต่อจากหน้าไปท้ายช่วยให้รถดูไม่เล็กไปเมื่อเส้นสายเรียบง่ายแต่น่าสนใจ ที่หลังออกแบบไฟท้าย แอล อี ดี ส่องทะลุพร้อมกรอบตกแต่งแบบสปอร์ตเมื่อมองรวมแล้วภายนอกของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกทั้งหรูและพร้อมลุยได้ในตัว ขีดขีดขีด เข้ามาภายในกันบ้างห้องโดยสารของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริงและดูทันสมัย พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆที่เข้าถึงง่ายหน้าปัดเป็นดิจิทัล ที เอฟ ที ขนาดราวๆ สิบสองจุดสาม นิ้ว บางรุ่นสามารถเลือกจอแบบ สิบสองจุดเก้า นิ้ว ใช้งานร่วมกับจอสัมผัสส่วนกลางสำหรับระบบมัลติมีเดีย มีขนาด สิบจุดห้า นิ้วหรือรุ่นสูงสุด สิบสองจุดเก้า นิ้วพร้อมระบบ Toyota Audio Multimedia ใหม่และซอฟต์แวร์ Arene ที่ช่วยให้การตอบสนองของระบบภายในลื่นไหลขึ้น วัสดุภายในมีให้เลือกหลายระดับตั้งแต่เบาะผ้าไปจนถึงเบาะหุ้มหนังเทียมแบบ Softec เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนรุ่นพิเศษอย่าง จี อาร์ Sport จะมีลวดลายพิเศษโลโก้ จี อาร์ ที่พนักพิงศีรษะและตกแต่งภายในด้วยโทนสีสปอร์ต บริเวณคอนโซลกลางมีที่วางแก้วช่องเก็บของมีฝาปิดแบบสองทางวางแขนและจัดวางให้ใช้งานง่ายระบบปรับอากาศควบคุมแบบดิจิทัลเชื่อมต่อกับหน้าจอสัมผัสด้านบน ขีดขีดขีด มาดูเรื่องราคากันบ้างในประเทศไทยมีรุ่นและราคาเบื้องต้นดังนี้ รุ่น เอ็กซ์ แอล อี Premium เอฟ ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาท รุ่น เอ็กซ์ แอล อี Premium เอ ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาท รุ่น Hybrid แอล อี เอ ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ราว หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รุ่น จี อาร์ Sport รุ่นท็อปสุดประมาณ สองล้านสองแสนสี่หมื่น บาท ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามออปชั่น ภาษีและโปรโมชั่นของโชว์รูมแนะนำให้ตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าใกล้บ้านเพื่อราคาล่าสุด ขีดขีดขีด มาถึงหัวใจของรถยนต์นั่นคือสมรรถนะสำหรับ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบ Hybrid เอช อี วี และ Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ในรุ่นไฮบริดทั่วไปเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรแบบ Dynamic Force บวกมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบหก แรงม้า ในรุ่น เอฟ ดับเบิลยู ดี หรือ สองร้อยสามสิบหก แรงม้า ในรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี ระบบส่งกำลังอาจเป็น ซี วี ที หรือเกียร์ไฟฟ้าอื่นๆ ขึ้นกับรุ่น ส่วนรุ่น พี เอช อี วี จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวและแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นรองรับการชาร์จ ดี ซี แบบเร็ว ใช้พอร์ต ซี ซี เอส ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเครื่องหมายตัวหนอน สามสิบ นาที ในบางกรณีกำลังรวมอาจอยู่ที่ราว สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ แรงม้า ซึ่งช่วยให้สามารถเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาประมาณ ห้าจุดแปด วินาทีระยะทางขับขี่ด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว อี วี Mode ใน พี เอช อี วี คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ประมาณ ห้าสิบ ไมล์ นอกจากนี้ระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ของรุ่นไฮบริดและ พี เอช อี วี ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางหลากหลาย ขีดขีดขีด สรุปสั้นๆ ก่อนจากกัน Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ผสมผสานความหรูหราและการใช้งานจริงได้ดี ภายนอกโดดเด่นภายในทันสมัยใช้เทคโนโลยีใหม่ระบบซอฟต์แวร์ R-Lane ทำให้ประสบการณ์ใช้งานภายในรถลื่นไหลขึ้น สมรรถนะไฮบริดและ พี เอช อี วี ให้ตัวเลือกที่ยืดหยุ่นตามความต้องการของผู้ใช้ และราคาที่เปิดตัวในไทยมีหลายรุ่นให้เลือก